สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดียามเช้าเช่นเก่าเช่นเคยอยู่ที่โกดัง อุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับผม พาชมรถ12ล้อ พังๆไปก่อน12ล้อระบบติดเครื่องเสียงระบบไฮดรอลิกของวง เสียงอีสานครับผมนี่ยอดอย่างเท่อย่างรอแต่เสียงกลางสิขึ้น เสียงแหลมโพ่ห้ายังบ่ทันมาอยู่ว่าซั่นแอม ว่าเทคก็ยังบ่ทันมา กาว่าสิมากลางเดือนตัวนี้สิสิ้นเดือนนะรออีกสัก พุ่นนะ5-6 ตุลาพุ่นนะเปิดวงเนาะ นะครับฝากไว้นะครับสำหรับอุบลสายัณต์ซาวด์1997กับเวทีเครื่องเสียงรถแห่ภาพยนตร์นะครับ บริการ24ชั่วโมงครับโทรมาจ้างได้เลยครับ ออกพรรษานี่ไผวัฒนมี เวทีเครื่องเสียงสิไป จัดการจัดงานยังกระซามครับผมนี่ ว่างครับผมชิวงานโอ้ว่างเสียเหลือเกินครับสำหรับ ทั้งเวทีทั้งรถแห่ทั้งภาพยนตร์โอ้ย ทีมงานคือบ่ตื่นเช้าเนาะมื้อนี้คือบ่เห็นอยู่นี่สงสัยสิหนักบ่เมื่อยบ่ ตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกน้อยนะครับ โกดังก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับจะเป็นทีทาสีก่อน ฝนก็เริ่มทิ้งช่วงเทียมห้างไปแล้วครับ จังนั้นก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วได้ ขัดฝนมานำอีกครับผม จังไรกับเป็นกำลังใจให้ผู้ใดเฮ็ดเครื่องเสียงนะครับเด้อช่วงนี้โอ้ยอึดการอึดงานดีๆผมว่าช่วงนี้ครับช่วงออกพรรษาก็อึดอยู่ครับยังบ่มีงานเลย ใครแน่ตะวงเสียงอีสานเพิ่นนี่แหละพี่โชเฟอร์เสียงอีสานเพิ่น งานเสียงอีสานมัน200งาน300งานแล้วบ่โอ้ ดีใจครับ วงเสียงอีสานที่มีงานหลายหลายครับ สู้ๆกันครับผมพี่น้อง เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ นี่ครับ พาชม เสียงกลางไม่เจอฟังๆไปก่อน นี่แหละไม่เจอชุดนี้นะครับที่จะขึ้นรถ12ล้อเสียงอีสานครับผมนี่รอแต่เสียงแหลม8ไวกับแอมวาเทคครับก็จะขึ้นครับ กันมามือแรกก็ นะครับข้างนอกล่อแล้ว ล่อเตรียมทีมงานไว้ล่อแล้วขึ้น เดี๋ยวผมถ่ายยงยูทูบให้เบิ่ง ทุกช่วงทุก ทุกเวลาที่เพิ่นเสียวขึ้นเอาลงเนาะเอาว่าเทคเสียงกลางว่าเทคลงก็เอาเสียงกลางไม่เจอขึ้นเนาะครับเนาะ อดใจอีกสักครู่ครับอีกสัก หลายมือเต็มพนะซ้ำของสิมา รอต่อไป นี่ครับเมืองชาติชมอาณาจักรกระข่าวไปก่อนของอุบลสายัณต์ซาวด์1997รถจอดเต็มโกดัง ไปยังคือจอดเต็มโกดังบ่มีงานครับเงียบมิดซีดี เดือนนี้บ่มีงานผุนมี แต่ F1 28ผุนเด้อแถวบุญทลิกนี่แหละ รถแห่เขาก็ว่างนะครับเด้อฝากไว้นะครับสำหรับรถแห่อุบลสายัณต์ซาวด์12 ล้อก็มี12 ล้อ1คันแล้วก็เสียรถสีน้ำเงินนี่มีอยู่3คันคันหนึ่งจอดอยู่ปทุมราชวงศาเนาะ อยู่ที่อำนาจเจริญ บ้านของปังปอนโปรโมชั่น รถมินิ ก็จอดอยู่หันคันหนึ่งจอดอยู่แถวพิบูลอีกคันหนึ่ง แต่ตัวนี้เต็มตัวนี้รุ่น มองจอด โกดังเขาก็มีหมองขั้วให้ทีมงานได้อยู่ได้กินกันครับที่นี่ก็ไล่เติบเป็น10 คนเหมือนครับ นะครับออนตัว2นี่ก็สิมีงานประมาณวันที่15 กันยาถึง28 กันยานะครับ พร้อมกับหมอรำเสียงกลางวันกับหมอรำเรื่องต่อก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ หามือหาเว้นนะครับหาแป้นหาสีอยู่ทุกทีท่านได้สร้างสีให้อยู่ สร้างสีสร้างแป้นมาเฮ็ดใหม่ต้องเปลี่ยนแป้นใหม่ถ้าสีใหม่ก่อน ที่ออกการออกงานเนาะ จังได้ขอทุนสุดไปครับซ้ำเสร็จแล้วออกพรรษา อยู่ตะโกรังอยู่ตะบ้านเดินไปเดินมาเดินมาก็เดินไปอยู่แถวนี้ กินจะกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินจนอ้วนนะครับ นี่ครับ คันไฟใจบ่รักเครื่องเสียงอีดีนี่ไปน้ำบ่ได้นะครับเพราะว่ามันบ่มีงานนี่ผมก็รอครับ รอจนกว่าจะมีงานครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันสำหรับผู้เฮ็ดเครื่องเสียงนะครับเนาะ ธรรมดาเศรษฐกิจเฮาบ่ทันดี สู้ๆกันต่อไปเอา ขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ